ในที่สุดวันที่พี่รอคอยก็มาถึง วันที่จะมี Free Fire เวอร์ชัน PC แล้วจะแยกระหว่างมือถือกับ PC แยกกันเล่นเลยนะครับ ส่วนเวอร์ชัน PC เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ยิงล็อกเป้าให้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างก็ไม่มีแบบเอาชีวิตรอดด้วยนะ มันก็จะเป็นโหมดวางระเบิดคล้ายๆ CSGO นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นเกมที่แบบโคตรจะใช้ฝีมือกราฟิกสมจริงมากแล้วก็เมาส์ไม่หลอนซึ่งมันเป็นความฝันของพี่ที่จะเล่น Free Fire เวอร์ชัน PC เลยครับน้องๆ มือไม้สั่นไปหมดแล้ว นี่ครับ
Pay me to sit at a desk.
มาละ วันนี้พี่ก็เล่นตัวเป็น ตัววิ่งเร็วนะวิ่งเร็ว 6% เรียกว่าตัวอะไรอ่ะใน Free Fire เรียกว่าตัวอะไรกูลืมละก็พอกูไม่อยากหลอกเด็กแล้วคือนี่เกมนี้มันเป็นก็จะเป็นเกม เรียกว่าอะไรวะ CSGO นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบคล้ายๆ Overwatch นิดหนึ่งนะก็ไม่รู้ดิมันมาในแค่แต่ความรู้สึกที่ผมเล่นมันเหมือนเล่น CSGO อ่ะแต่ว่ามันมีอะไรใหม่ก็คือมันมีแบบพวก skill พวกอะไรแบบเนี้ยคือมันทำให้เกมแบบดูน่าเล่นขึ้นนะครับเอาจริงภาพมันดูติ๊งต้องไปหน่อยนะแต่ก็นะยุคนี้มันต้องแฟนตาซีผมว่าถึงจะเกิดแล้วก็อีกอย่างที่ผมจริงๆผมซุ่มเล่นเกมนี้มา 2 วันแล้วนะครับแต่ผมไม่อยาก cast เพราะว่าคนไม่ค่อยดูนะเพราะมันไม่ใช่เกมกระแส เฮ้ย หัวนัดเดียวครับต้องคมขนาดไหนคิดเอา ไม่ได้ล็อกเป้านะก็แบบฝีมือครับ เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โหโหดไปแล้วโหดไปแล้วโหดไปแล้ว หัวทุกดอกเลยว่ะเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ของแท้ โอเคครับเพื่อนระวังระเบิดละ
Long.
ดูดิ คือต้องเก่งอะครับหัวทุกตัวเอ้า
Show them their Now give them their.
เฮ้ยนี่ เกมพี่เพิ่งได้แค่2 วันนะครับคิดเอาดีแต่พี่ก็มีพื้นฐานพวก CSGO พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบเกมแบบผู้ใหญ่เล่นเกมแบบคนโตเกมแบบระดับคนโหดเล่นกันนะครับพี่ก็มีพื้นฐานอยู่แล้วไงพอมาเกมนี้มันก็ easy เลยอะครับก็ต้องบอกว่าไอ้พวก Free Fire เด็กน้อยดึงหัวดึงอะไรทั้งหลายแหละเด็กน้อยครับ ของแท้ตรงนี้นะครับยิงหัวเองครับไม่ล็อกเป้านะครับใช้ฝีมือล้วนๆนะครับเขาไม่อยากจะขิงเท่าไหร่หรอกก็แบบ นะนิดหนึ่งละกันเกมนี้สำคัญนะครับการฟังเสียงตอนนี้ผมอยู่ฝ่ายที่จะต้องไปวางระเบิดนะครับอันนี้คือผู้ที่ถือระเบิดอยู่นะจะไปไหนเพื่อนนำเลย
कोई पीक ले पहले।
ภาษาเฮียอะไรวะเขมรปะวะไม่โผล่นะเน้นย่องครับเน้นสมาธิมากเลยเกมนี้คล้ายๆ CSGO ครับถ้าน้องๆเคยเล่นหรือเคยดูก็ประมาณนั้นเลย ตายหนึ่ง โอ้โดนลาดว่ะไม่ได้คิวเลย
Plant, plant, raise.
วางดิไอ้โง่เอา โอ้ย เกือบ
Healer down.
ตกใจหมดเลยหัวแตกไปเลยครับ พี่คมเกินอ่ะ ผมเก่งเกินแบบว่าวะเก่งทุกเกมเลย
मेरे ऊपर है संकेत।
เนอะพูดอะไรวะ เฮ้ย มาวะ
One enemy remaining.
โอ้ยผมเกือบตาย ผมยิงหัวมันนะแต่เหมือนมันมีเกาะครับอาจจะต้องยิง2 เม็ดนะ เปิดหัว ผมดูว่าแม่งตายแล้ว ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ
Let's go.
Here.
เอ้าเอ้ย กูเผลอไปกด ulti ชิบหายแล้วผมเสีย ulti ฟรีเลยนะครับนี่ครับ skill ก็จะมีโดดสูงนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น ulti ก็จะเป็นปลาดาวกระจายแบบนี้นะครับแล้วก็ skill ที่สำคัญจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับมันสามารถ smoke ได้นะครับแบบ smoke เป็นลูกกลมๆอะ smoke ได้3ครั้งเลยนะแต่เราต้องซื้อ smoke นะครับก็เหมือนซื้อระเบิดนั่นแหละ
एक अंदर।
ตอนนี้ เพื่อนผมจะดัน A กันนะครับ smoke ไปปิดให้เพื่อนแล้วก็ดัน เฮ้ยเก็บพลังงานขึ้นเต่าสวย มีไหม ว่าเจอแน่เลย เฮ้ยเพื่อนโดน โอ้ยอะไรวะเฮ้ย ตากูบอดเลยตากูบอดเลย ใครเอานิ้วจิ้มตากูวะเฮ้ยข้างหลังมา ตายหนึ่ง
Enemy kill.
One enemy remaining.
อะไรล่ะครับเก็บ2แค่นั้นเองทำไมจะมาตุยหลังพี่ต่อ เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับ ต้องเฝ้าบอมนะฮะตอนนี้เพื่อนเราวางระเบิดแล้ว เฮ้ย รูเดิมเลยรูเดิมเลยผมได้ยินเสียง ไม่โผล่วะ Easy man ก็แบบ ยิงหัวครับทำไม แปลกเหรอ ไม่น่าแปลกนะ ฝีมือมันถึงอะครับจริงๆพี่อยาก cast เกมนี้มากนะครับแต่ว่าคือ พี่ชอบเลือก cast เกมที่คนชอบดูมากกว่านะครับแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นคนหมู่มากไงเราก็ต้องดูแลคนหมู่มากนะครับส่วนเกมพวกนี้มันเป็นเกมแบบ เกมนอกกระแสครับแต่ต่างประเทศโคตรฮิตเลยนะแต่แบบในไทยมันก็แบบ Free Fire ครับพี่ก็เหนื่อยนะก็อยากให้แบบ ว่า
C4 दे पीछे।
Keep it up.
ก็พูดอะไรนะก็คือพี่อยากให้แบบมันยากนะครับเพราะว่าประเทศไทยคนไม่ค่อยนิยมคอมกันแล้วเน้นเกม mobile กันแล้วตอนนี้ผมก็ต้องจำใจไป mobile นะครับ เฮ้ย เสียงปืน ผมจะย่องไปตลบหลังนะครับ โอ้ยเพื่อนแตก มีไหมมีตัวไหม ตายหนึ่งเพื่อน
Stay down.
โหระเบิดตกชิบหายแล้วระเบิดตกเอาเฮ้ยเอ้ย ระเบิดตกเหี้ยแล้ว ซ้ายมือออกเพื่อน
Last player standing.
ตาย เฮ้ยสไน
Blocking sight.
2-1ว่ะ
Blocking sight.
smoke รัวๆ smoke รัวๆ smoke รัวๆ
30 seconds left.
โอ้โหซ้ายขวาเลยว่ะโอ้ กะจะได้แบบไม่ตายนะโหก็จัดไป11 kill วอร์มมาครับก็เพิ่งตายตัวแรกก็ไม่ต้องตกใจนะครับน้องๆนี่ครับมีปืนให้เลือกมากมายครับเรามีจัด AK เลยหัวร้อนจัดตะกี้นี่คือที่พี่แพ้คือปืนพี่มันไกลอะครับปืนพี่มันราคาถูกแบบ1,600เองรอบนี้ก็จัดปืน top มาเลยนะครับ AK มาเลยตัวแพงจัดตัวแพงเพื่อนกูไปนู่นหมดเลยวะเดี๋ยวรอบนี้เราลองดันเดี่ยวดูไหมลองเล่นคนเดียวดีกว่าสายโซโล่อยู่แล้วครับแบบอยากโดน 5-1 นะครับจังๆเลยครับ 5-1 พร้อมกันเลยครับ มาปะวะ ไม่มา เล่นอย่างนี้เหมือนเรากันหลังให้เพื่อนนะจริงๆแล้วอะ
मेरे को कौन मारा समझो?
ฮะ
वही स्मोक में से आके मार गई। तू देखते बैठा वहाँ पे।
โอเคเมียป้าเมีย ปอย
फ्लैश ले ले पहले।
โอเคก็ดุงก็ดุงก็ดุงก็ได้
तेरे को पीछे रहना था, मैं एंटर करता था पहले।
मैं छूतिए में सबसे पीछे था।
โอ้ยอย่าไม่แกนมาเด้อเขาเรื่องกันบ้านะ เฮ้เป็นไงกูคุยรู้เรื่องได้ ภาษาตุรกี vs เขมร มีไหมวะเฮ้ยนี่วางได้เนี่ยบีเนี่ยเฮ้ย เสียง อุ้ยยิงว้าวยิงว้าว ชี้หายแล้วสโมกไปหนึ่งจังหวะ สไนด์ด้วยชาร์จแม่ง ตายหุ้ยสไนด์ ผมได้สไนด์ทุกคน สโมก ได้สไนด์วะได้สไนด์สไนด์โคตรแพงก็บอก 4,000 ก็บอก 4,000 ก็บอก
Blocking sight.
4,000 วอโอ้ยเพื่อนกูแตกเหรอกูคนเดียว
Last player standing. 30 seconds left.
แม่งชักปืนโคตรช้าเลยว่าถ้าเป็น Free Fire นี่ quick scope ป้ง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  ป้งไปแล้วครับทุกคนโอ้
We get a pick, we move in.
snipe กูเฮียได้ snipe ไม่มีบุญได้ยิง เริ่มตึงแล้วว่ะตอนแรกผมนึกว่าจะง่ายๆเริ่มตายรัวๆแล้ว
कम है गाइस, कम है।
Left wall बनाओगे।
Blocking sight.
smoke ไปเลยเพื่อนดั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 นฟัง อะไรมึงจะตั้งกระแพงอ่ะพ่อมึงเหรอกูจะดันอ๋อ
अबे इधर बना
ไม่ฟังเลยวะ
Enemy spotted.
เนี่ยตัวผมบินได้ครับ
मेरे को हील कर।
อุ้ยโอ้โหตายต่อหน้ากูเลย
For you.
โอ้ตายอีกหนึ่ง snipe แม่งคม snipe ฝั่งมันโคตรคม อย่าเพิ่งตายหาตายโหงเพื่อนใจเจ๊ใจเจ๊ไอ้เหี้ยโอ้ตายอีกหนึ่งโอ้ยเหี้ยแล้วเพื่อนโอ้เหลือกูคนเดียวกู
Last player standing.
हेडशॉट है।
อีกแล้ว กูอีกแล้ว
140 for fuck's sake.
มึงหุบปากไอ้หลัง กูเซิร์งซะ แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว อุ้ย
Blocking sight.
จุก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 เหลือกูคนเดียว เปิด ulti มาดิกูเปิด ulti แล้วกูเปิด ulti ละ มันไม่ดันว่ะมันเฝ้าระเบิดว่ะ ผมต้องไปเก็บระเบิดนะครับ อุ้ยเกือบหัวแตกแล้วนะมึงอ่ะ
I got the spike.
30 seconds left.
ผมว่าผมย้ายตำแหน่งดีกว่าไปวาง B ดีกว่าเพราะว่าจะโดนดักแน่เลยถ้าไป A ตายแน่มันมี3ตัวเลย
10 seconds left.
มาและจ้า โอ้ยเหลือ7วิวางทันป่าวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วสวย ติดตั้งวัตถุระเบิด
Spike planted.
เรียบร้อย 3-1 จะไหวหรือเปล่า แต่อันติดตัวนี้อยู่ได้นานนะจนกว่าดาวกระจายจะหมดเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หัวแตกหัวแตก หัวแตก มาไหม เอาไปไหมกูระเบิดแล้วเอามึงมาตอนไหนเนี่ย เอาไม่โดนหัววะเออมันไม่โดนหัวโอ้ถ้าเป็นปืนไม่หัวแตกคู่ไปแล้วผมบอกเลยอันติโคตรกากเลยตัวเนี้ยโหเล่นไม่เป็นมาตัวเนี้ยกูยังไม่รู้ว่าอันติดาวกระจายมันดียังไงอ่ะคือ ถ้านัดแรกเปิดหัวว่าวนี่คือจบอ่ะแต่ถ้าเป็นปืนกลเปิดเป้าอย่างน้อยก็ลากเมาส์ได้แต่นี้มันแบบมันเป็นแบบมันไม่ใช่อันติอ่ะโอ้โหถ้าเป็นปืนอะพี่วินไปแล้วทุกคนรอบนี้กูจัด snipe เลยละกันหัวร้อนว่ะไม่ค่อยอยากจะจับหรอก snipe อ่ะบอกเลยโอ้โหสกอร์โคตรตึงเลย3-3ว่ะ เอาเลยเพื่อนล็อกอยู่ล็อกอยู่ดันเลยดันเลยไปเลยไปเลย ไปดิไอ้หลังโง่โอ้ smoke อะไรเนี่ยไปสิไปสิ อุ้ย ulti เก็บก่อน อันนี้เก็บ ultimate นะครับ
Enemy spotted.
โอ้เพื่อนกูเกมเร็วว่ะ ตายหมดเพื่อนสวยสวยโอ้โหเพื่อนกูโหดเพื่อนกูมาเพื่อนกูมากูวางแล้วกูวางระเบิดแล้ว สวย
Planted.
คุ้มกันเพื่อน เฝ้าระเบิดเฝ้าระเบิด
Back where I belong.
มา เฮ้ยหัวโผล่
Nailed. Nailed.
Headshot motherfucker บอกแล้วหัวทุกเม็ดถ้าพี่ได้จับสไนหัวทุกเม็ด ขวามือ
One enemy remaining.
นี่ ตายหนึ่งหัวปะล่ะเฮ้ยตัว สบายแล้วเหลือแม่งตัวเดียวแล้วสบายแล้วเพื่อน สวย ไอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้า มาดิ มึงมาสิ เอาไปไหนแล้ววะเอา แม่งหนีว่ะเฮ้ย เอาสไนกูตกเอา snipe บอกครับ snipe กูโอ้ย
तेरे को ऑपरेटर चाहिए ड्रॉप दो।
नहीं नहीं,
งูปากได้หลัง snipe กูแตกเนี่ยก็บอก4,500โอ้ snipe พี่อะครับทุกคนก็คือแบบโดนระเบิดตายอะโดนระเบิดที่ตัวเองวางตายอะครับมันต้องโง่ขนาดไหนอะพวกวงระเบิดมันก็กว้างเกินมึงออกแบบเกมยังไงวะกูกลับไปเล่น Free Fire ละ
Enemy spotted.
ดันเลยดันเลยสมบูรณ์ละไปเลยไปเลยไปเลย มันเห็นกูได้ไงวะ
Blocking sight.
แต่เมื่ออย่ารีบอย่ารีบ หลังมาปะไม่น่ามานะ เราแหวงหลังอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ snipe เค โอ้เพื่อนเราหิวให้เรานะครับแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตก
Enemy spotted.
ตายหนึ่ง ความสามารถ <coughs> คือแต่ละตัวความสามารถก็แตกต่าง กันนะครับเดี๋ยว
You fought well.
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
One enemy remaining.
เอาเรื่องจัด
कम कम
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วชิวสบาย ไอ้เหี้ยนี่คม snipe นะนี่
Spike planted.
กูว่าไม่สบายแล้วเพื่อนแคมป์ดีๆเลยแม่ง
संकेत तेरे पास।
snipe โหดมาก snipe โหดมากไอ้หลังยังโง่ไอ้หลังยังโง่เล่นดีๆไอ้หลัง อ๋อสวยเพื่อน
Tough after all.
เก็บ snipe เก็บ snipe เออ snipe เอาให้กูได้ไหมเนี่ย สวยมากเลยอีโง่
Let's blow them over.
มันเก็บ snipe ได้วะอยากได้ snipe อ่ะขอได้ปะขอ snipe ได้ปะให้มาเถาะโอ้โหแม่งให้ snipe กูแม่งรู้พี่เก่งแม่งรู้พี่เทพขอบคุณมากครับเพื่อนอันนี้เป็นตัว support นะครับคอยฮิวเลือดให้เราได้แล้วก็สร้างกำแพงให้เราได้นะครับแล้ว ก็ปาระเบิด
Let's fly.
slow นะครับโอ้17 kill ว่ะ ไปเพื่อนเกมเร็วเลย smoke แล้ว smoke แล้วดันเลยปืนกลดันหน่อยปืนกลดันหน่อยเอ้ย ไม่มีใครดันเลยโหมึงจะให้ snipe เปิดได้ไงวะ เราอยากจับกับ snipe อ่ะ โอเคข้างหลังมีหนึ่งตัว ตายหนึ่ง
See ya. Blocking sight.
ไปเพื่อนดันเลย smoke แล้ว smoke แล้วโมกแล้วโมกแล้วไม่มีเคลียร์
पुश आ।
วางระเบิดเลยวางระเบิดเลยเอาเลยอีระเบิดมึงไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
Spike carrier.
เอาระเบิดแตกโอ้มึงไปโง่
पीछे दो आ गए, पीछे दो आ गए।
มึงโง่แท้วะมึงไม่เตือนตามเพื่อนมึงไม่แหกตาดูเพื่อนเร็วเพื่อนดันมันยันไหนแล้วเนี่ย โอ้ชิบหายเอ้ยทีมแม่ง ข้างบนปะ อ่ะเพื่อนกูตาย เดี๋ยวถ้ารอบนี้ snipe กู แตกนะอ๋อเหลือกูคนเดียว
Last player standing. One enemy remaining.
ตาย
No charges left.
1-1แล้ว1-1แล้ว มันอยู่ตรงนี้
Joke's over! You're dead!
30 seconds left.
ไป
Blocking sight.
เอาไม่ตายเอาโปรปะวะ เฮ้ยทุกคนแม่งใช้โปร เฮ้ยมันโปร เอาไม่โดนวะ เฮ้ยแม่งโปรไอ้นี่อุ้ยโปรไอ้เหี้ยโดนโปร ทุกคนผมโดนโปรครับ ผมยิงมันแล้วมันไม่ตายอ่ะ
10 seconds left.
มันตายแล้วมันก็ฟื้นได้มันโปรอะครับทุกคน เจอโปรแล้วว่าอะไรวะหนี Free Fire หนีโปร Free Fire มาเจอโปรเกมนี้อีก
You? Outrun me?
นี่ไงโปรอ่ะตายหาตายโหงไปซะอุ้ย snipe กูลืมเก็บโอ้ลืมเก็บ
Aw, surrounded by mia familia.
snipe แม่ หัวชักร้อนแล้วกูอะไม่ไหวแล้วเก็บ snipe ไม่ทันคือเอาตรงถ้าพี่ได้ snipe นะคือแบบโอกาสชนะสูงมากเพราะพี่ยิงโคตรคมนะครับเพราะมันยิงตัวนั้นเดียวตายอ่ะแล้วพี่แบบไม่จะโม้ครับว่าพี่ยิง
संकेत
snipe คมอะนะ
तेरा क्यों डाल, वो स्मोक में से क्यों डाल दे,
We go!
เซ็งกันอะไรกันตรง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  กระดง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 
स्मोक जाने था उधर
อ๋ออย่า เด้งกระดง
तेरा वही सकता है
อย่าเด้งกระดงกระดง
डाल अभी।
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า ตอนนี้ก็ถือระเบิดด้วยพระเอกถือระเบิด ด้วย
वॉल के पीछे।
เขาฟุตอยู่
मत जा उधर, मत जा।
มาในก็ต้องได้มาด้านหน้า เนี่ยเจอภาษาเขมรไม่ดึงบทความ flashback อย่า คุณไม่ได้คุยกับมันนะคือผมกดไมค์ไม่เป็นไม่รู้กดปุ่มอะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วย
मत तोड़ मत।
อ้าวมาอยู่บนนั้นได้ไงอะเพื่อนโอ้ไม่เจอแต่โปรผมเบื่อว่ะมันอยู่บนนั้นได้ยังไงอะมันใช่ไหมอะมันใช่ที่อยู่ของคนไหมอะครับ คือมึงอยู่ข้าง
One enemy remaining.
สวยเพื่อน บอกเพื่อนกูแบกกูได้ว่ะเอาว่ะ เฮ้ยผมไม่คิดว่าจะอยู่บนนั้นเนี่ยผมเลยไม่เช็คเว้ยมันใช่ที่อยู่ของมึงเหรอวะมึงปีนไปยังไงอ่ะผมบอกเลยถ้าเป็น CSGO นะไม่ได้แดกหรอกบอกตรงเดือดตัวเดียวละน่าจะชนะนะครับแบบนี้มันคงไม่เก็บ4รวดหรอกชิบหายแต่ไม่แน่นะไอ้นี่แม่งโปรด้วยโปรมาตะ โอเค20 kill แล้วครับแต่ทำไมผมรู้สึกผมฆ่าน้อยยังว่า20 kill นะมันไม่เดือดเหมือน Free Fire มันแบบเกมฝีมือนะแบบพลาดแค่แป๊บพลาดแค่เสี้ยววีก็ตายได้เลยนะครับเพราะว่า มันยิงแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ3 เม็ดแตกอะไรเงี้ยเกมนะเกมแนวแบบแนว hardcore สมจริงอะครับสมจริงที่อะไรมี skill ด้วย <laughs> แต่เป็นเกมที่ใช้ไหวพริบค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าแบบแป๊บเดียวตายเลยอะโดนยิงอะ
भाई स्मोक किया था मैं, अभी तोड़ दिया तो क्या करूँ?
โอ้ปากดิ
Our spike carrier is killed.
จะฟังเสียงตีนแม่ง
Be faster.
หัวแตก ตายหนึ่งเพื่อน คือเสน่ห์ของเกมนี้นะผมบอกตรงนะมันสนุกตรงฟังเสียงนี่แหละ แล้วค่อยๆเนี่ยค่อยๆย่องแล้วลุ้นไปอะว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรมันตื่นเต้นดีผมชอบดี Headshot หัวแตกหัวแตก เพื่อนไปดิ นำไปก่อนดิ นี่ครับมันลุ้นดีมันแบบมันต้องใช้สมาธิในการฟังเสียงอะ ทุกอย่างทุกมุมเราต้องเช็คอะไม่เหมือน Free Fire เดินโง่ๆโดนเปิด เฮ้ย snipe
One enemy remaining.
สวยเพื่อน
Blocking sight.
คือถ้าเป็น Free Fire เดินโง่ได้มีไอ้ wall ตั้งไงเลือด200โดนเปิดกล่องก็ไม่ตายอะไรเงี้ยแต่เกมนี้ แม่ง
I got this. Blocking sight.
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือ
30 seconds left.
มึงโผล่นิดเดียวมึงโอกาสตายมึงสูงมากกูบอกเลย smoke โชว์หนึ่งจังหวะ ตอนนี้ผมเก็บระเบิดมาได้แล้วนะครับ ผมต้องย้ายตำแหน่งไปวางตรงอื่นเพราะว่าแม่ง snipe ไม่อยากเสี่ยงไอ้เหี้ยนี่คมด้วยเล่น snipe คม ย้ายมาวางระเบิดบีครับแล้วก็แคมป์
10 seconds left.
โหถ้าแม่งเก็บสองในอายเนี่ยกูไม่ลงคลิปนี้ด้วยถ้าโดนเก็บสองกูบอกเลย ติดตั้งวัตถุระเบิด แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ตรงไหนวะ อุ้ย นี่ไง นี่ ไงโปเหรอฟัง
Looks like I was
เสียงตีนแม่งสไน
Target killed.
ได้สติครับ หัวแตกไปเลยน้องไอออนคือก็ไม่อยากจะบอกครับทุกเกมอะครับ PUBG Mobile PUBG PC Counter Strike หรือว่าจะเป็น
Fend all.
PB คือทุกหัว น้องๆแย่งกูพูดเข้าไปคือทุกเกมนะน้องๆจะรู้ว่าพี่เป็นคนที่ยิงหัวแม่นอยู่แล้วนะครับการยิงนี่คือบอกเลยการยิง
संकेत घर के पीछे रहे।
skill play การแบบ
गंदा वेट करता है दर्शन के लिए।
मैं कुछ वेट नहीं किया तब।
Tear them down.
Need help.
flash डाल के वहाँ पे हाइड नहीं करना था, वहाँ पे पीक करना था।
มึงไม่ฟังไงคือมึง ฟังดิโขนอะโขนอะ
अरे फ्लैश थोड़ा वो तेरे को आगे नहीं जाना था।
มันเป็นของกูเข้าใจไหมกูเป็นคนคิดค้นมึงเข้าใจไหมจบได้ยังฮะ ตกใจหมดเลยแม่งออกมายิงไอ้ชิบหาย เถียงอยู่นั่นนะโขนใครโขนใครโอ้ไม่ฟังกูเลยตั้งใจเล่นหน่อยดิเฮ้ย อุ้ยอะไรวะ ตายหนึ่ง
One down.
บอกแล้วนะครับผมจับสไลด์แล้วคมมากโหดมากหมดเลยโอกาสชนะสูงส่งมาก
Enemy spotted.
อุ้ยซ้ายมือมี นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูไม่ได้ยิงเพื่อนรักกู
Imposter kill.
นี่ไง
One enemy remaining.
นี่ไง บอกแล้วไม่อยากจะจับสไนสโมกเป็นจังหวะแล้วก็วางระเบิด ปับ
Planted.
ติดตั้งวัตถุระเบิด เฮ้ยขวามือ
Last one down. They're supposed to be fighting
Switching sides.
คือแบบเอ้าสไนกูหายแกอ๋อเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งมารอบนี้ถ้าผมตายผมเลิกแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโอ้โหเสียสไนเลยแม่งเอ้ยเป็นอะไรวะสไนนี่โดนภาพพังไปจากมือกูหลายรอบเหลือเกินเนี่ยมันแกล้งกูหรือเปล่าวะเนี่ยพอได้จับสไนดีแม่งเปลี่ยนทีมเฉยเลยไอ้นรกพอแล้วครับไม่ไหวกับการโดนสไน
back, right?
drop แล้วไม่ไหวแล้วจบแบบนี้ผมออกละเลยไม่ได้จบแบบนี้ดิถ้าผมตายนะผมจะเล่นแบบเอาจริงเลยรอบเนี้ยสุดๆฝีมือแล้วผมจะไม่ตายละถ้าผมตายผมออกเลยดันเร็วเลยกูอะมาดิ
B
ए आ रहे।
ไม่มา เพราะว่าถ้าผมเล่นครบแมตช์เนี่ยคลิปมันจะโห
मल्टीपल
เป็นชั่วโมงเลยนะครับไอ้ที่หลังมึงงูปากดิ จะฟังเสียงตีเนาะ เดี๋ยวกูเซิร์งให้หรอก
ये लोग पे होल्ड कर ले।
นี่พูดไม่หยุดเลย เล่นกะไก่พูดไม่ได้หยุดเลย มันอยู่ไหนกันวะน่ะ อ๋อรู้ละ มันจะดันเอ
और एक है।
One enemy remaining.
หัวแตก อ้าวหมดโอ้เพื่อนกูแบกว่ะเอาเรื่องจ้า
Flawless.
कैसा लगा मेरा मजाक?
จ้าตรงนี้ก็ตรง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 อะไรนะก็ตรงก็ตรงก็น้อยก็ตรงก็ดังโค่นนะโค่นนะเป็นห้องโก้ค่ะโค่นนะฮัลโหลจริงๆอันนี้ก็เป็นเพื่อน ผมที่ต่างประเทศนะ
मत कर मत कर,
ที่สวีเดนที่ผม
वो रेना पिक करेगी इधर वॉल मार।
ไปอยู่อันนี้ คือเพื่อนผมนะผมก็เล่นกับเพื่อนผมอยู่ น้องๆจะฟังที่พี่พูดไม่เข้าใจนะครับ
कोने में बैठ जाओ।
เฮ้ย เฮ้ย แม่งโป เอามันเอ้ยโปยเฮ้ยแม่งโปให้ทุกคน
Last player standing.
คือถ้าไม่เชื่อนะครับตะกี้นี้ผมเปิดหัวมันด้วยนะ
Raise
คือผมเปิดหัวหรือว่ายิงแบบเปิดหัวยิงก่อนด้วยนะครับเข้าหัวเต็มๆนะครับไม่เชื่อ replay แล้ว slow เลยนะครับ โอ้เนี่ยคือมันไม่ใช่ไปคือแบบผมยิงหัวทุกเม็ดแล้วเปิดก่อนเลยแล้วผมแพ้ได้ไงนี่คืออะไรอ่ะคือ ผมไม่เล่นแล้วเวอร์ชัน PC อะผมกลับไปเล่น mobile ละกันกลับไป Free Fire ละกันก็แต่ก็ใจจริงพี่ก็จะเลิกเล่น Free Fire แล้วนะครับเพราะว่าพี่จะมาจริงจังกับเกมนี้แล้วแต่ถ้าน้องๆกดไลค์คลิปนี้สัก 2-3 หมื่นพี่ก็อาจจะกลับไปเล่น Free Fire นะจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกเกมเนี้ยเพราะว่า คนดูน้อยอะครับงั้นคลิปนี้พี่หวังสัก จริงๆผมยังไม่รู้จักชื่อเกมนี้เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ผมเห็นมันน่าเล่นแล้วก็ผมก็เบื่อไม่รู้จะอะไรก็เลยลองโหลดมานะครับก็ถ้ายอดวิวถึงสัก 500,000นะ500,000มี22นะครับถ้าถึง 500,000ถ้าไม่ถึงก็อาจจะเลิกทำนะครับเพราะว่าทำ Free Fire ยอดวิวก็ดีกว่าคนก็อยากดูมากกว่านะครับแน่นอนว่าผมจะต้องดูแลคนที่หมู่มากกว่านะครับคนที่ดูเยอะกว่านะครับโอเคแล้วเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย